เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอปากพนังบ้านของพี่บ่าวเหมือนกันบ่าวตูนให้ชื่อว่าลุงชัยแล้วกันนะครับซึ่งต้นเรื่องเนี่ยครับลุงชัยเนี่ยจะมีกิจวัตรประจำวันของเขาอย่างหนึ่งคือการออกมาทานกาแฟหรือทานน้ำชาในวัฒนธรรมของทางภาคใต้นะครับและแกก็จะพูดเรื่องสัพเพเหระกันทั่วไปก็ไม่มีใครสนใจอะไรกับลุงชัยมากสักเท่าไหร่เพราะรู้ว่าลุงชัยเป็นคนยังไงนะครับแต่ทุกๆคนรู้ไหมว่าสิ่งที่ชาวบ้านในร้านน้ำชาเนี่ยสนใจกันมากมีอยู่อย่างหนึ่งที่ลุงชัยพูดออกมาลุงชัยบอกว่าในดงกล้วยดงนี้เนี่ยด้านในเนี่ยมีต้นกล้วยต้นหนึ่งซึ่งเป็นต้นกล้วยที่มีผีตานีสิงสถิตอยู่ซึ่งลุงชัยเนี่ยต้องบอกทุกๆคนว่าแกก็มาอาศัยใบบุญของวัดมาขอกับพระอาจารย์ของพี่บ่าวในสมัยนั้นนะครับว่าปั่นสามล้อเสร็จในตอนเย็นเนี่ยก็ขอไปจอดหลังศาลาอเนกประสงค์ใช้หลังศาลาอเนกประสงค์ที่ติดกับดงกล้วยตรงนี้ครับเป็นที่หลับนอนในยามกลางคืนซึ่งในดงกล้วยเนี่ยเหมือนกับลุงชัยเป็นผู้ครอบครองพอแกมาพูดแบบนั้นเนี่ยชาวบ้านต่างแตกตื่นมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อแต่สิ่งที่ชาวบ้านเห็นแล้วผิดปกติไปจากธรรมดาก็คือลุงชัยเนี่ยหน้าตาเนี่ยจะเปล่งปลั่งผุดพองดูหน้าตามีสง่าราศีมากขึ้นตั้งแต่แกเล่าเรื่องต้นกล้วยของผีตานีนี้ให้ชาวบ้านฟังนะครับแต่หลังจากนั้นครับทุกคนความน่ากลัวก็ค่อยๆคลืบคลานเข้าหาลุงชัยเพราะลุงชัยหน้าตาเปล่งปลั่งอยู่ได้ไม่เท่าไหร่ครับสุดท้ายก็เริ่มหมองลงหมองลงบางคนก็บอกว่าเป็นเพราะฤทธิ์ของนางตานีบ้างหรือเป็นเพราะเหล้าที่แกทานเข้าไปเรื่องนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับแต่สำหรับพวกที่เชื่อในสิ่งเร้นลับในสิ่งลี้ลับในความพิศวงเนี่ยก็เชื่อกันว่าเมื่อเราได้ผีตานีเป็นเมียเนี่ยช่วงแรกๆมันก็จะมีออร่ามีพลังขึ้นมาแต่หลังจากนั้นครับทุกคนผีตานีจะค่อยดูดพลังธาตุดูดพลังชีวิตของเราค่อยๆออกไปทีละหน่อยครับผมชาวบ้านเนี่ยมีบางส่วนตามเข้าไปดูจริงๆแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าความมหัศจรรย์คือชาวบ้านปกติธรรมดาเนี่ยตามไปดูต้นกล้วยเนี่ยไม่มีใครเจอครับจนลุงชัยเนี่ยเป็นผู้บอกว่าถ้าว่าชาวบ้านไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวกูอาสาพาพวกมึงเข้าไปดูต้นกล้วยต้นนี้ปรากฏว่าลุงชัยพาเดินเข้าไปในดงกล้วยเนี่ยเจอต้นกล้วยต้นนี้จริงๆครับสัญลักษณ์เลยนะครับเด่นๆของคำว่ากล้วยตานีเนี่ยปลายของยอดเนี่ยครับจะชี้ไปทางตะวันตกแล้วปลีของมันเนี่ยจะแทงออกมาจากตรงกลางของลำต้นหลังจากนั้นครับคอหวยก็แห่กันเข้าไปแต่สิ่งที่มันน่าแปลกใจไปกว่านั้นนะครับก็คือว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งชาวบ้านจะเข้าไปขอหวยกันปรากฏว่าพบลุงชัยนอนเสียชีวิตอยู่ในสามล้อที่แกปั่นนี่แหละครับคราวนี้ครับชาวบ้านเนี่ยแตกตื่นกันมากเลยบางคนบอกว่าลุงชัยเนี่ยไหลตายว่ากันไปต่างๆนานาแต่สิ่งที่ชาวบ้านในสมัยนั้นนะครับพูดกันมากก็คือลุงชัยเนี่ยอาจจะมีเมียเป็นผีตานีจริงๆต้นกล้วยต้นนี้อาจจะเป็นผีตานีจริงๆก็ได้ซึ่งพอมาได้กับลุงชัยทำให้ลุงชัยเนี่ยไหลตายแบบผิดธรรมชาติครับเรื่องนี้ก็ผ่านไปปรากฏว่ามีวันหนึ่งสิ่งที่มันน่าแปลกใจคือต้นกล้วยต้นนี้ครับโดนตัดไป มีคนเข้าไปแอบตัดต้นกล้วย ฟันขาดเป็นปากของปลาฉลามเลย โดยที่ชาวบ้านระแวกนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นกล้วยต้นนี้ขาดไปได้ยังไง ต้นกล้วยต้นนี้ก็หายไปไม่ได้อยู่ในความสนใจของทุกๆคนเหมือนก่อน หลังจากที่ต้นกล้วยต้นนี้เนี่ยโดนตัดขาดไปได้3วัน มีผู้ชายคนหนึ่งมานอนสลบอยู่หน้ากุฏิของพระอาจารย์ของพี่บ่าว ในตอนที่พระอาจารย์ของพี่บ่าวจะออกไปบิณฑบาตนะครับ ก็ถามข่าวถามคราวกันว่าผู้ชายคนนี้มานอนหมดสติอยู่ได้ไง ขอให้นามสมมุติว่าชื่อพี่ปืนก็แล้วกัน ก็สืบถามดูว่าเป็นยังไงถึงได้มานอนสลบอยู่ตรงนี้ แกบอกว่าขอไม่พูดกับพี่บ่าวแล้วกัน ขอเข้าไปพูดกับพระอาจารย์ พี่บ่าวก็พาพี่ปืนเนี่ยเข้าไปหาอาจารย์ ปรากฏว่าพี่ปืนมาสารภาพกับพระอาจารย์ว่าคนที่ตัดต้นกล้วยคือแกเอง สาเหตุที่ตัดเนี่ยครับ แกบอกว่าแกรำคาญ พวกรถยนต์พวกมอเตอร์ไซค์ที่จะมาเข้ามาถูหวยในดงกล้วยตรงนี้เอาไปจอดที่หน้าบ้านของแก แกก็เลยเกิดความรำคาญเลยเข้าไปตัดต้นกล้วย แกบอกว่าหลังจากตัดต้นกล้วยนี้มาเป็นเวลา3วัน นอนไม่หลับทั้ง3วันเลยด้วยสาเหตุที่บอกว่าตกกลางคืนเนี่ยจะเห็นผู้หญิงใส่สบายสีเขียวลำตัวมีแค่ครึ่งเดียวตั้งแต่ไหล่ไล่ลงไปถึงสะเอว เหมือนต้นกล้วยที่แกตัดขาดมายืนตะโกนเรียกแกอยู่ที่หน้าบ้านครับ ทั้ง3วัน วันที่3เนี่ยทนไม่ไหวแล้ว เลยวิ่งเข้าไปในวัดไปอาศัยนอนอยู่ใต้ถุนของโบสถ์ตอนเช้ารู้สึกตัวขึ้นมาก็เลยมาอยู่ที่หน้ากุฏิของพระอาจารย์ เพื่อจะเล่าเรื่องนี้ให้พระอาจารย์ของพี่บ่าวฟัง พระอาจารย์ก็บอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะปืน อัปรีมันจะกินเอา พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้เอาขันไปตั้งจิตอธิษฐานขอขมาเขาขุดเข้ามาแล้วพาไปฝังไว้ในป่าช้า อาจารย์จะทำพิธีบังสกุลให้ สุดท้ายแล้วครับ สิ่งที่เขาล่ำลือกันว่าผีตานีในดงกล้วยพี่บ่าวคิดว่าน่าจะเป็นความจริง ลุงชัยที่เสียชีวิตก็อาจจะเป็นความจริง เพราะมันมีความเชื่อของโบราณที่กล่าวกันว่า คนที่เล่นกับผีซึ่งเป็นผีตานีก็ดี ผีตะเคียนก็ดี ผีประดู่ก็ดีเนี่ยครับสามารถเลี้ยงดูเอามาทำเป็นภรรยาได้ แต่ข้อห้ามเลยที่สำคัญที่สุดก็คือว่าห้ามมีอะไรกับผีเหล่านี้เป็นอันขาด ถ้ามีอะไรกับผีเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยก็สามารถถึงแก่ความตายและถึงกับชีวิตได้ เพราะสุดท้ายแล้วมีชาวบ้านหลายคนที่ได้ยินลุงชัยมาเล่าให้ฟังว่าแกเองเนี่ยก็ได้มีอะไรกับผีตานีจริงๆ อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่สืบทอดกันมา แต่สิ่งที่เห็นตำตาก็คือพี่ปืนวิ่งมานอนใต้โบสถ์แบบไร้สติ เพราะเห็นร่างของผีตานีที่ขาดครึ่งท่อนเหมือนที่แกใช้มีดฟันต้นกล้วยต้นนั้นเลยครับทุกๆคน